ตรง ดำรงจิตให้คงมั่น ทีนี้เราจะปฏิบัติ ทำสมาธิจิต ในรูปแบบของอรูปฌานสมาบัติ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชา สังฆบูชา หรืออีกอย่างหนึ่งเรียกว่า เป็นการพักจิตของเรา สับสนวุ่นวายมาทั้งวันแล้ว จิตนี่ไม่ได้รับการพักผ่อน ก็อาศัยวิธีในการกำหนดสมาธิจิต เป็นการพักผ่อน ให้เราท่านทั้งหลายน้อมจิตใจของเรา สำรวมกายวาจาใจของตน ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า เอาใจของเราระลึก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งของข้าพเจ้า ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี ข้าพเจ้ามีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า ขอคุณพระพุทธเจ้าจงเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าเถิด ขอคุณพระธรรมจงเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าเถิด ขอคุณพระสงฆ์จงเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าเถิด จากนั้นก็สำรวมกายวาจาใจของตน สำรวมลงที่ใจของตนสำรวจดูว่า วันนี้เรามีความผิดพร่องต้องติในข้อศีลประการใด อาจจะรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี ตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี ด้วยความที่ไม่มั่นใจว่าผิดพร่องต้องติในสิกขาบทข้อใด ในศีลทั้งห้า เราก็กล่าวแสดงความบริสุทธิ์ต่อพระรัตนตรัยว่า อะหังพันเตปริสุทโธติมังพุทโธทาเรตุ อะหังพันเตปริสุทโธติมังธัมโมทาเรตุ อะหังพันเตปริสุทโธติมังสังโฆทาเรตุ แสดงความบริสุทธิ์ใจของเรา สมาทานศีลตั้งห้าได้ปรากฏขึ้น ข้าพเจ้างดเว้นจากการฆ่าสัตว์ ข้าพเจ้างดเว้นจากการลักทรัพย์ ข้าพเจ้างดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ข้าพเจ้างดเว้นจากการพูดโกหกพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อพูดด่าทอคำหยาบลามก ข้าพเจ้างดเว้นจากการดื่มเครื่องดองของเมาสุราเมรัย สำรวมใจของเรา ตั้งสมาทานสิกขา ก็ทำความเข้าใจอันเป็นภาษากิริยาของจิตว่า มีอากาศหายใจเหมือนไม่มีนะ มีอากาศหายใจเหมือนไม่มีเลย อากาโสอนันโตกระแสของอากาศ บางเบา มีความสุขุมบางเบา เจือจางบางเบา แต่ก็ว่ามีอยู่ มีอากาศที่เจือจางบางเบาสุขุมนี้ เหมือนไม่มีนะ ทำให้ความรู้สึกในอากาศที่ผ่านเข้าไปนั้นเจือจางบางเบาแทบจะหายไป ก็ทำความรู้จากอากาศต่อไปว่ามีอากาศหายใจเหมือนไม่มีเลย มีอากาศหายใจที่มีอยู่นี้เหมือนไม่มีนะ มีอากาศที่หายใจอยู่นี้เหมือนไม่มีนะ อากาโส อนันโต อากาศไม่มีที่สุดจริงหนอ อากาศไม่มีประมาณจริงหนอ อากาศที่หายใจเข้าและหายใจออกนั้นคล้ายๆว่าหายไป มีอากาศเจือจางบางเบาที่หายใจอยู่นี้เหมือนไม่มีเลย เหมือนไม่มีเลย จะมีความรู้สึกคล้ายๆว่าเราไม่ได้หายใจ อากาศหายใจหายไป อากาศหายใจหายไปไม่มีกระแสที่ไหลผ่านเข้าในโพรงจมูกเลย อากาโสอนันโต มีอากาศเหมือนไม่มีนะ มีอากาศหายใจเหมือนไม่มีนะ จุดตรงนี้เราจะมีความรู้สึกว่าร่างกายหายไป อากาศที่หายใจก็หายไป ไม่มีตัวตน ก็บริกรรมต่อไปเรื่อยๆว่าอากาโสอนันโต อากาศไม่มีที่สุดจริงหนอ อากาศไม่มีประมาณจริงหนอ มีอากาศหายใจเหมือนไม่มีนะ มีอากาศหายใจที่มีอยู่นี้เหมือนไม่มีเลย จะมีความรู้สึกว่าอากาศหายไป บุคคลที่ไม่หายใจนั้นมีอยู่หนึ่งเด็กที่อยู่ในครรภ์ของมารดา สองคนตาย สาม พระผู้บำเพ็ญจิตเข้าถึง ฌานสมาบัติ สี่พระอริยเจ้าเข้าถึงนิโรธสมาบัติ บุคคลทั้งสี่จำพวกนี้จะไม่มีหายไม่มีลมหายใจหรือไม่มีอากาศหายใจ ในบั้นปลายของความรู้สึกรู้อยู่นี้ อากาศที่หายใจเข้าหายไปแล้ว ทำความรู้สึกว่าอากาศหายไป เนี่ยถ้ายังมีอากาศอยู่ที่หายใจเข้าก็บอกว่า อากาศมีเหมือนไม่มีนะ อากาศในโลกอย่างไรอากาศในโพรงจมูกของเราก็อย่างนั้น เป็นอากาศชนิดเดียวกันเป็นของที่มีประจำอยู่กับโลกไม่มีตัวตน อากาโสอนันโต อากาศไม่มีที่สุดจริงหนอ อากาศไม่มีประมาณจริงหนอ มีอากาศเหมือนไม่มีนะ มีอากาศหายใจเหมือนไม่มีนะ จะมีความรู้สึกว่าการหายใจนั้นไม่มีเลย ไม่มีกระแสผ่านเข้าและออก นี่คือการปฏิสนธิจิตเข้า ในบั้นปลายของอากาโสอนันโตอากาศไม่มีที่สุดไม่มีประมาณนั้น มีอากาศเหมือนไม่มีจะเป็นภาวะที่รู้รู้อยู่ รู้นี่คือวิญญาณนะ ให้ท่านทั้งหลายละทิ้งอากาศให้หมด มีแต่รู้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  ความรู้สึกรู้นี่คือวิญญาณนะ เป็นการยกระดับจิตขึ้นสู่อรูปฌานชั้นที่สองขั้นต้น วิญญาณังอนันตังรู้นี่คือวิญญาณนะ วิญญาณังอนันตังรู้นี่คือวิญญาณนะ วิญญาณังอนันตังวิญญาณไม่มีที่สุดจริงหนอ วิญญาณไม่มีประมาณจริงหนอ ในสภาพของวิญญาณรู้ที่รู้อยู่นี้ไม่มีเบื้องต้นไม่มีเบื้องปลาย จึงเรียกว่าวิญญาณรู้อยู่นี้ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจริงหนอ วิญญาณังอนันตังวิญญาณังอนันตังวิญญาณไม่มีที่สุดจริงหนอ วิญญาณไม่มีประมาณจริงหนอ รู้รู้นี้คือวิญญาณนะ ทำจิตโน้มไปในวิญญาณนั้นวิญญาณังอนันตังวิญญาณังอนันตัง นี่คือวิญญาณนะ วิญญาณไม่มีที่สุดจริงหนอ วิญญาณไม่มีประมาณจริงหนอ มีวิญญาณเป็นอย่างนี้เอง ทำความรู้สึกให้วิญญาณนั้นมีความเบาบางไป มีวิญญาณเหมือนไม่มีนะวิญญาณที่รู้อยู่นี้เหมือนไม่มีเลย ระดับของวิญญาณอย่างหยาบก็จะคลายตัวออกเป็นระดับวิญญาณที่มีความสุขุมลึกลึกซึ้งเจือจางบางเบามากขึ้น วิญญาณังอนันตังวิญญาณังอนันตังวิญญาณไม่มีที่สุดจริงหนอ วิญญาณไม่มีประมาณจริงหนอ วิญญาณหาเบื้องต้นของวิญญาณไม่ได้วิญญาณหาบั้นปลายของวิญญาณไม่ได้ วิญญาณเป็นอย่างนี้เองหนอทำความรู้สึกโน้มไปในวิญญาณนั้น ทำความรู้สึกว่ามีวิญญาณรู้นี้เหมือนไม่มีเลย มีวิญญาณที่รู้อยู่นี้เหมือนไม่มีนะ ทำให้สภาพของวิญญาณอย่างกลางๆนั้นมีความละเอียดตัวสุขุมรุ่มลึกลงไป ซ้อนลงไปเรื่อย มีวิญญาณที่ละเอียดสุขุมรุ่มลึกนี้เหมือนไม่มีเลย ทำให้ระดับของวิญญาณลึกซึ้งลงไปอีกความสงบในระดับของวิญญาณมีความสังเกตอย่างไรกันเล่าเช่น เสียงที่ได้ยินนี้เหมือนกับดังอยู่ในใจของเรา การสัมผัสรับรู้จะชัดเจนกว่าอารมณ์แห่งความรู้สึกปกติ นั่นก็หมายว่าความสงบในระดับของวิญญาณ วิญญาณังอนันตังได้ปรากฏขึ้นแล้ว มีวิญญาณรู้นี้เหมือนไม่มีเลย มีวิญญาณที่รู้อยู่นี้เหมือนไม่มีนะ ทำให้วิญญาณที่มีความละเอียดนั้นเจือจางบางเบาสุขุมร่มลึกมีความปราณีตมากขึ้น เสียงที่ได้ยินก็ดังขึ้น ดังขึ้นในจิตใจของเรา วิญญาณังอนันตังวิญญาณังอนันตังวิญญาณไม่มีที่สุดจริงหนอ วิญญาณไม่มีประมาณจริงหนอ มีวิญญาณรู้นี้เหมือนไม่มีเลยนะ มีวิญญาณที่รู้อยู่นี้เหมือนไม่มีนะ ทำให้ความสุขุมแห่งวิญญาณลึกซึ้งลงไปอีก เสียงที่ได้ยินก็ดังขึ้นเรื่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆดังอยู่ในจิตของเรา ถ้าสงบอยู่ในระดับนี้แม้แต่มีฟ้าผ่าลงมาข้างๆศาลาโบสถ์หลังนี้ จิตก็ไม่รู้สึกตื่นตระหนกตกใจ แต่เสียงนั้นดังสนั่นผ่านพื้นไปหมด แต่จิตของเราไม่ตกใจ นี่คือลักษณะของความสงบในวิญญาณัญญายตนะ คือการกำหนดอารมณ์วิญญาณรู้อยู่นี้เหมือนไม่มีนะ ทำให้วิญญาณนั้นเจือจางบางเบาสุขุมละเอียดปราณีตมากขึ้น มีวิญญาณรู้นี้เหมือนไม่มีนะ มีวิญญาณที่รู้อยู่นี้เหมือนไม่มีเลย เราจงพบว่าสภาพของวิญญาณนั้นมีความละเอียดปราณีตสุขุมรุ่มลึกบางเบา มีความสงบอยู่ในชั้นของวิญญาณอย่างนี้ นี่คือการปฏิสนธิจิตเข้าสู่อรูปฌานชั้นที่สองขั้นปราณีต ถ้าแม้นตายลงขณะเดียวนี้จิตของเราก็จะไปเกิดอยู่ในอรูปฌานชั้นที่สองขั้นปราณีตนี้ มีอายุยืนอยู่สี่หมื่นมหากัป แต่การบำเพ็ญจิตของเราก็ยังไม่ถึงที่สิ้นสุด ถ้าดำรงความสงบในชั้นของวิญญาณนี้ ด้วยตามธรรมชาติของวิญญาณจะรับการสัมผัสได้ดีกว่าสถานะอื่นๆก็จะถูกรบกวนด้วยการสัมผัสเป็นแน่แท้ ในบั้นปลายของวิญญาณังอนันตังอย่างปราณีตนั้นจะมีความรู้สุขุมรุ่มลึกเจือจางบางเบาอยู่ ทำความรู้สึกน้อมไปว่ารู้นี่คือวิญญาณนะ มีวิญญาณรู้นี้เหมือนไม่มีเลย มีวิญญาณรู้นี้เหมือนไม่มีเลย ทำความรู้จักรู้ว่ามีวิญญาณเหมือนไม่มีที่สุขุมเจือจางบางเบาลึกซึ้งอยู่นั้น ว่าวิญญาณเป็นกระแสของจิต วิญญาณเป็นกระแสของจิต จิตเป็นของว่างเปล่า ให้เราท่านทั้งหลายละทิ้งรู้คือวิญญาณนั้น แล้วกำหนดความว่างเปล่าของตัวจิต วิญญาณเป็นกระแสของจิต จิตเป็นของว่างเปล่า ก็ละทิ้งการสัมผัสรู้อยู่ในวิญญาณให้หมดสนใจจิตจิตเป็นของว่างเปล่า เมื่อผันตัวจิตยกระดับขึ้นสู่รูปฌานชั้นที่สามขั้นต้น เราจะมีความรู้สึกว่าจิตนั้นมีความว่างละมุนเจืออยู่ มีความหมายโดยภาษากิริยาของคำว่านัตถิกินจิ นัตถิกินจิ ว่างเปล่าจริงหนอ จิตเป็นของว่างอย่างนี้เองหนอ นัตถิกินจิ ตัวตนน้อยหนึ่งก็ไม่มีเลยตัวตนนิดหนึ่งก็ไม่มีเลยจิตเป็นของว่างเปล่าจริงหนอ นัตถิกินจิ ทำความรู้จักจิตที่มีความว่างและโน้มจิตไปโดยไร้เจตนาในความว่างว่า มีความว่างที่เป็นอยู่นี้เหมือนไม่มีเลย ทำให้ความว่างที่จับอยู่ในภาวะของตัวจิตจิตที่มีความรู้สึกว่าว่างกว้างขวางไร้ตัวตนนั้น มีความเจือจางสุขุมลุ่มลึกมากขึ้น นัตถิกินจิตัวตนน้อยหนึ่งก็ไม่มีหนอตัวตนนิดหนึ่งก็ไม่มีเลยหนอจิตเป็นของว่างอย่างนี้เองหนอ นัตถิกินจิ นัตถิกินจิ จิตเป็นของว่างอย่างนี้เองหนอ กว้างขวางเจือจางบางเบาไร้ตัวตน นัตถิกินจิ จิตเป็นของว่างอย่างนี้เองทำความรู้จักความว่างในขั้นกลาง ถ้าเรากำหนดวิธีนี้ จิตจะปฏิสนธิอยู่ในความเป็นอรูปภพนะ ตั้งแต่ขณะที่เรายังดำรงชีวิตอยู่นี้ รูปภพก็ตั้งแต่มีชีวิตอยู่เนี่ย ที่กำหนดพุทโธพุทโธพุทโธ จนเกิดวิตกวิจารปีติสุเอกตารมณ์อรูปภพเนี่ย ก็คือการกำหนดอรูปอรูปไม่มีรูป เรียกว่า อรูปฌานสี่รูปฌานสี่อรูปฌานสี่หรือเรียกว่าสมาบัติแปด แต่ที่จริงแล้วมันก็คือความสงบเหมือนกัน เหมือนกัน จะเป็นสมาธิขณิกาสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิ ถ้าเป็นฌานเรียกว่าอัปปนาฌาน ถ้าเป็นรูปฌานก็มีสองลักษณะหนึ่ง คืออารัมมณูปนิชฌานคือการกำหนดพุทโธเป็นอารมณ์เดียวหรือการกำหนดอาอานาปานสติคือลมหายใจเป็นอารมณ์เดียวจนเกิดวิตกวิจารปีติสุเอกตารมณ์ อีกประเภทที่สองก็คือลักขณูปนิชฌาน ลักขณูลักขณู ลักขณูปนิชฌานนี่มาจากคำว่าไตรลักษณ์ คือการกำหนดเห็นว่ารูปไม่เที่ยง คือการพิจารณารูปไม่เที่ยงหรือการพิจารณาความสุขไม่เที่ยงความทุกข์ไม่เที่ยงอุเบกขาไม่เที่ยงอย่างนี้เป็นต้น อารมณ์ดีไม่เที่ยงอารมณ์ร้ายไม่เที่ยงอย่างนี้เป็นต้น หรือ รูปภายนอกไม่เที่ยงรูปกายของเราไม่เที่ยง การกำหนดไม่เที่ยงเนี่ยมันคือรูปฌานสมาบัติ ในรูปแบบของลักขณูปนิชฌาน แต่ในการกำหนดพุทโธจนทำเป็นอารมณ์เดียวนั้นเรียกว่าอารัมมณูปนิชฌาน คราวนี้วิธีที่บอกว่าเนี่ยก็คืออรูปฌานไม่มีรูป อากาศไม่มีรูปให้จับต้อง วิญญาณไม่มีรูปจิตไม่มีรูป ความสงบไม่มีรูปนาม เราจะสัมผัสได้ถึงความสงบทั้งสี่ระดับ แม้ได้สุดไปไม่ถึงระดับที่สี่แต่เราอยู่ในระดับที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ย กำลังจิตมันก็ก็มากพอสมควร เราจะสามารถสัมผัสได้ถึงศูนย์ยุทธภาษา ร่างที่แน่ๆที่สัมผัสได้ก็คือร่างกายที่นั่งอยู่นี่หายไป เหมือนไม่มีร่างกายเลย เหมือนไม่มีร่างกายที่หนักหน่วงเหมือนร่างกายนี้มันหายไปไหนหมด อืมเหมือนไม่มีร่างกายที่นั่งอยู่ อืม เดี๋ยวมีดานมีแต่รู้รู้รู้พอกำหนดว่างมีแต่ความว่างจะปรากฏขึ้น พอละทิ้งความว่างเป็นอุเบกขาเอกตารมณ์นี่จิตก็อยู่ในระดับของความสงบนิ่ง เนี่ยทั้งสี่ระดับนี่คือนิพพาน นิพพานภูมิ เราจะสัมผัสได้ถึงศูนย์ยุทธภาษาคือความว่างจากตัวตน คราวนี้เรามาเทียบกับวิปัสสนาเนี่ย ร่างกายนี่เป็นภาพแน่นอนอยู่แล้วนะ ตายไม่ตายก็เป็นธาตุสี่อยู่แล้วแหละต้องคืนไว้กับโลกอยู่แล้วแหละเป็นของของโลกอยู่แล้วแหละใครก็ไม่สามารถเอาไปได้ ดวงวิญญาณดวงหนึ่งก็ไม่สามารถเอากระดูกกระเดี่ยวซีกหนึ่งไปได้ต้องทิ้งไว้กับโลกหมดเลย อันนี้มาดูอรูปฌานเนี่ยสภาพร่างกายหายไปเป็นอนัตตา เหลือแต่ตัวจิต คราวนี้ตัวจิตตรงเนี้ยก็เป็นสภาพ สุญญตปัสสะอปอปหิตปัสสะความทุกข์ที่มีอยู่ในร่างกายหายไป ความทุกข์ที่มีอยู่ในจิตหายไป คราวนี้เราพิจารณาดูว่า ความเป็นอนัตตาที่ปรากฏขึ้นอยู่นี้ คือไม่ใช่ตัวตนของตัวนี้ เราพลิกสู่วิปัสสนาได้เลยไหมว่า ถ้าเกิดว่าตัวร่างกายนี้มันเป็นของของโลกกันเล่าไม่ใช่ของใครเลย ถ้าว่าตัวจิตนี้ก็เป็นของของโลกกันเล่าไม่ใช่ใครเลย ไม่มีเราอยู่ในนั้น ผู้ปฏิบัติก็มีมีอยู่นั้นมีแต่สภาพจิตที่ว่าง มีแต่ภาพสภาพจิตที่ว่างเปล่าไร้ตัวตนบุคคล มีแต่สภาพร่างกายเปล่าๆที่ไม่มีตัวตนบุคคล ไม่มีผู้ยึดมั่นถือมั่น เมื่อเราปล่อยวางร่างกายอย่างนี้หรือปล่อยวางร่างกายลงไปเสียแต่บัดนี้ จากนี้ต่อไปจะไม่สำคัญเอาร่างกายนี้เป็นเราจากนี้ต่อไปจะไม่สำคัญเอาจิตวิญญาณนี้เป็นเรา หากเป็นจิตใจอย่างนั้นเองหากเป็นร่างกายไปอย่างนั้นเอง ไม่มีตัวตนไม่มีของของตนเนี่ย มันจะมีใครตายทีนี้ไม่มีใครตาย เรียกว่าความเป็นตัวตนออกไปแล้วจากใจตัวนี้แล้ว เมื่อความตายมาถึงตามหลักธรรมชาติแล้วก็ไม่มีใครตาย เมื่อยังดำรงชีวิตอยู่แม้จะมีความทุกข์อยู่ในร่างกายนี้ ก็ไม่มีใครทุกข์มีแต่รู้กับความทุกข์ที่เกิดขึ้นในสภาพร่างกายแต่ไม่มีความรู้สึกว่าเป็นเรา ถ้าเราพลิกสู่วิปัสสนาญาณเนี่ย คือสภาพทั้งหลายทั้งปวงที่มีความเกิดขึ้นตามระดับของตัวจิตเนี่ยที่เราสัมผัสอยู่นั้นนะ เป็นอนัตตาหมดเลยในตัวจิตก็เป็นอนัตตากันในความรู้สึกว่างเท่านั้นมีแต่ความรู้สึกเท่านั้น แต่ทุกระดับมีการเปลี่ยนแปลงแปรผันจากระดับนี้สู่ระดับนี้เนี่ยมีความสงบจิตต่างกันและลึกซึ้งต่างกัน สุดท้ายมาก็เป็นสังขารหมดเลย ปุญญาวิสังขาร นี่แหละคำว่าบุญเนี่ย ตั้งแต่ให้ทานรักษาศีลภาวนาเนี่ย เนี่ยบุญตั้งแต่ให้ทานรักษาศีลภาวนาเนี่ยฝ่ายความดีนี่มันจะมาสิ้นสุดอยู่ที่เนวสัญญานาสัญญาตนะคือนิพพานผม มันมาได้แค่นี้ บุญนะมันมาได้แค่นี้จากมนุษย์สมบัติเทวสมเทวโลกสมบัติกับรูปภพสมบัติและอรูปภพสมบัติฟากฝ่ายของคุณงามความดีนี่มันจะมาสิ้นสุดอยู่ที่เนวสัญญานาสัญญานะคืออรูปภพนี่ นี่ความดีที่สร้างมันจะมาอยู่อยู่แค่นี้ เมื่อหมดอานิสงส์ฌานมันก็เวียนอีกมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายอีก แต่ในอาในอาปุญญาสังขารน่ะความเป็นบาปตัวนั้นมันก็ตั้งแต่นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานลงไปถึงมหานรกเวจี นี่คือฝั่งของความชั่ว หรือว่าฝั่งของความดีตัวนี้ตั้งแต่ให้ทานรักษาศีล เป็นมนุษย์สมบัติเทวโลกสมบัติ พรหมสมบัติตัวนี้มันจะมาสิ้นสุดอยู่ในสัญญานาสัญญานาที่พระอาจารย์พากำหนดอยู่วันนี้ นี่มันได้แค่นี้คราวนี้สังขารทั้งสองสิ่งตัวนี้ปุญญาวิสังขารหนึ่งอปุญญาวิสังขารหนึ่งตัวนี้มันออกมาจากจิตตรงนี้เอง จิตตัวเดียวเนี่ย บุญมันก็ออกมาจากจิตตรงนี้ บาปก็มาจากจิตตรงนี้ เหมือนมะพร้าวลูกเดียวมีสองหน่อ มันออกมาจากหน่อมัน สองหน่อนั้นมันออกมาจากหน่อเดียวนะสองหน่อนั้นมันออกจากมะพร้าวลูกเดียว สองอาการนี่ดีกับร้ายเนี่ยมันออกมาจากจิตตัวเดียว แล้วในจิต ทั้งเอกตัวจิตนี้เป็นอนัตตาโดยสามัญลักษณ์ ถ้าเกิดว่าตัวจิตนั้นเป็นจิตเปล่าๆแล้วที่นี้เป็นจิตเปล่าๆไม่ใช่เราไม่ใช่เขาไม่ใช่ตัวตนบุคคลที่ไหนนะหากเป็นจิตอย่างนั้นเองนะ มันทำหน้าที่รู้จักอย่างนั้นเองทำความคิดอย่างนั้นเองแต่มันไม่มีใครสักคนนะ ไม่สำคัญเอาจิตตรงนี้เป็นเราไม่สำคัญเอาร่างกายที่เป็นอยู่ตรงนั้นไหนไหนมันก็ต้องตายอยู่แล้วนะ แต่ช้าเร็วๆก็ต้องตายอยู่แล้ว โอ้มันเป็นอย่างนี้เองเนี่ย เราเนี่ยมันไม่เคยสัมผัสเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตานี่มาก่อน วันนี้ได้สัมผัสความเป็นสุญญตา สุญญตาสุญญตาสุญญตาผัสสะ กายมันหายไป ไอ้ตัวจิตเองก็ไม่มีตัวตนทีนี้ไอ้คำว่าเราเนี่ยมันไปนั่งอยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้แสดงว่าไอ้คำว่าเราเนี่ยมันคือความคิดผิดเท่านั้นเอง ความเห็นผิดเท่านั้นเอง ท่านั้นก็เห็นถูกเสียว่าดำรงชีวิตโดยปราศจากความเป็นเราก็ได้ ดำรงชีวิตที่ปราศจากความเป็นตัวเราหรือของของเราก็ได้ มีชีวิตเหมือนเดิมนี่แหละเหมือนคนทั่วไปนี่แหละแต่ไม่ต้องเป็นเราก็ได้ มีจิตใจที่คิดได้เหมือนเดิมนี่แหละแต่ก็ไม่ต้องเป็นเราก็ได้มันก็เป็นจิตอย่างนั้นเองเป็นร่างกายเป็นอย่างนั้นเอง แค่นี้เองเนี่ยไอ้อุปทานตัณหาทั้งหลายทั้งปวงมันก็ครองจิตไม่ได้ จะไปอยู่ที่ไหนที่ไหนเนี่ยมันก็สงบเย็นไปหมดนิพพานเราสงบเย็น มันวางกันอย่างนี้ ที่สำคัญคือพาให้เราไปดูความเป็นสุญญตา สุญญตาภาษา คือรู้จักความว่างจาก ความว่างความปราศจากจากตัวตนเสียบ้าง แม้ได้ชิมอยู่หน่อยหนึ่งก็ยังดี ก็ถือว่าเราไม่เสียชาติเกิดกัน เห็นได้ว่าความว่างที่สุดก็จิตตรงนี้สะอาดที่สุดจิตตรงนี้สกปรกที่สุดจิตตรงนี้ จิตตรงเดียวนี่ เอาวางจิตวางใจไปเสียเลยว่าจิตเพราะเห็นว่าจิตใจนี่ไม่ใช่ของของตัว ห้ามมันก็ไม่ได้ ยิ่งห้ามยิ่งพลาดยิ่งความคิดยิ่งยิ่งพลุกพล่านไปหมดอันนี้ไม่ห้าม รู้จักมันแล้วมันจะคิดอะไรมันคิดไปไม่สนับสนุนมันก็พอ มันจะรู้อะไรมันรู้ไปไม่ต้องเป็นเราก็พอ มันจะเป็นอะไรก็ให้มันเป็นไปไม่ต้องเป็นเราก็พอ ไปอยู่ตรงไหนตรงไหนก็มองหมดทีนี้ โอเคไหม เข้าใจบ่ คุ้มค่าไหมวันนี้คุ้มค่าไหม
เจ้าค่ะ เจ้า
หลวงปู่หายสงสัยไหม
หายเจ้าค่ะ
เออนี่ แสดงว่าความว่างนะมันมีอยู่จริงและไม่ใช่ว่างเปล่าเลยนะ ว่างจากความยึดมั่นถือมั่นได้ด้วย อืม เอาไปใช้ต่อเด้อ ไปได้อ่านไว้ก็ไปเอาไปใช้ อ่านไว้อยู่บ่
เจ้าค่ะ